สวัสดีครับนักเรียน ในชั่วโมงนี้ก็พบกับวิชาวิทยาศาสตร์ ครั้งนะครับ ในชั่วโมงที่สอง ของสัปดาห์นี้นะครับ เพราะฉะนั้น ชั่วโมงนี้คุณครูให้นักเรียน สอบสอบนะครับสอบสอบเก็บคะแนนสิบคะแนน นะท้ายบท เรื่องดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาว ครับ สิบคะแนนแต่คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟัง อ่านให้นักเรียนฟังถึงสิบข้อแล้วนักเรียน เลือกเอาช้อยข้อไหนก็ระบาย มา ครับส่งในไลน์กลุ่ม วิชาวิทยาศาสตร์ นะครับข้อหนึ่งทับสองกับหนึ่งทับสาม อ่านให้ฟังแล้วให้นักเรียน เห็นว่าข้อไหนถูกก็ระบาย ช้อย มีช้อย หนึ่งช้อยสองช้อยสามอย่างเงี้ยอ่ะ ส่งในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะครับ อ้าวดูก่อนเขาบอกว่าอะไรให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงใน ช่องว่างตรงนี้ช้อยหนึ่งสองสามเนี่ยเอาช้อยไหนเอาช้อยเดียวนะครับหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งอ้าวเปิดไปหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนั่นนักเรียนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหลังจากชั่วโมงที่แล้วเราก็ คุณครูพาทำไปแล้วนะ พาทำเกี่ยวกับลากเส้นนะ จรวดไปดวงจันทร์ มายังโลกนะครับแล้วก็ทำโมบาย นักเรียนบางคนก็ ทำสวยนะครับทำส่งมาในไลน์ ไลน์ ส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ โมบายดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวในชั่วโมงที่แล้วบางคนก็ทำ สวยระบายสีมาสวยงามเลยนะครับ ชั่วโมงนี้เราก็มาหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด จะเก็บคะแนนด้วยกันสิบข้อด้วยกันนะครับนักเรียนนะสิบข้อ หนึ่งคะแนนคะแนนนะครับ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ อ้าวมาดู ครูจะอ่านให้ฟังใครอ่านได้ก็อ่านไปพร้อมกับครูใครอ่านไม่ได้ ก็ค่อยอ่านตามนะค่อยสะกดตามนะจะทำให้นักเรียนอ่านคล่องมากยิ่งขึ้นนะครับเอาข้อที่หนึ่ง นะครับวัตถุตามธรรมชาติบนท้องฟ้าที่สังเกตได้ชัดเจนในเวลากลางวัน เป็นทรงกลมขนาดใหญ่มีความร้อนและแสงสว่างในตัวเอง จากข้อมูลกล่าวถึงวัตถุบนท้องฟ้าในข้อใด ช้อยที่หนึ่งโลก ช้อยที่สองดวงจันทร์ ช้อยที่สาม ดวงอาทิตย์ วัตถุท้องวัตถุธรรมชาติบนท้องฟ้าสังเกตได้ชัดเจนในเวลากลางวันมีอะไรล่ะ อ๋อ เรียนไปแล้ว ร้อน มันมีทรงกลมขนาดใหญ่มีความร้อนแสงสว่างในตัวเอง เขาบอกจากข้อมูลกล่าวถึงวัตถุบนท้องฟ้าในข้อใด ช้อยที่หนึ่งโลกช้อยที่สองดวงจันทร์ช้อยที่สามดวงอาทิตย์ อ้าว เรียนระบายลงไปช้อยหนึ่งช้อยสองช้อยสามอ้าว มาดูข้อที่สอง ข้อใดคือวัตถุบนท้องฟ้าตามธรรมชาติ ที่สังเกตได้ชัดเจนในเวลากลางคืน ข้อใดคือวัตถุบนท้องฟ้าตามธรรมชาติที่สังเกตได้ชัดเจนในเวลากลางคืน ช้อยที่หนึ่งดาวดวงอาทิตย์ ช้อยที่สองดาวดวงจันทร์ ช้อยที่สามดาวดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ข้อใดคือวัตถุบนท้องฟ้าตามธรรมชาติที่สังเกตได้ชัดเจนในเวลากลางคืนทวนซ้ำ อ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งช้อยที่หนึ่งดาว ดวงอาทิตย์ช้อยที่สองดาวดวงจันทร์ช้อยที่สามดาว ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ข้อที่สามต่อ สามดาวข้อใดมีขนาดใหญ่ที่สุด ดาวข้อใดมีขนาดใหญ่ที่สุด ช้อยที่หนึ่งโลกช้อยที่สองดวงอาทิตย์ ช้อยที่สามดวงจันทร์ ก็ถามว่าดาวข้อใดมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเออเออ ดาวข้อใดมีขนาดใหญ่ที่สุด ช้อยที่หนึ่งโลกช้อยที่สองดวงอาทิตย์ช้อยที่สามดวงจันทร์ นะ ถ้านักเรียน ดูในคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาว นะครับที่เป็น YouTube ที่คุณครูลงไปให้ดูเขาก็จะอธิบายให้ฟัง นะครับอธิบายบอกว่าอันนี้มันเป็นอะไรยังไง นักเรียนดูย้อนหลังก็ได้นะครับนะ ดูย้อนหลังได้ในคลิปวิดีโอนะครับ เป็นดาวฤกษ์หรือเปล่า นะครับ อย่าลืมนะครับนักเรียนบางคนในบาง ครั้งที่ทำมาก็ เลือกไม่หมดระบายไม่หมดนะช้อย ทำไม่หมด นะปล่อยว่างไว้คุณครูก็ไม่รู้ว่าเธอจะเลือก ช้อยไหนนะครับไม่ระบายไม่ทำมาข้ามข้อไปก็มีนะครับ อ่าต่อไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้านะนักเรียนนะ ข้อที่สี่ รอบางคนยังไม่ทันนะ ข้อที่สี่ข้อใดกล่าวถึงลักษณะของโลกไม่ถูกต้อง ข้อใดกล่าวถึงลักษณะของโลกไม่ถูกต้อง ช้อยที่หนึ่งมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ช้อยที่สองไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ช้อยที่สามมีขนาดเท่ากับดวงจันทร์ ตรงนี้นักเรียนนะเขาบอกว่าข้อใด กล่าวถึงลักษณะของโลกไม่ถูกต้องไม่นะนักเรียนนะตรงนี้ เนี่ย ดูคำถามให้ดีๆนะ ข้อใดกล่าวถึงลักษณะของโลกไม่ถูกต้อง ช้อยที่หนึ่งมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ช้อยที่สองไม่มีแสงสว่างในตัวเองช้อยที่สามมีขนาดเท่ากับดวงจันทร์ นะ กล่าวถึงลักษณะของโลกไม่ถูกต้องนะนักเรียนนะ บางคนก็อ่านโจทย์ไปแล้วก็งงสับสนอยู่นะครับ เอาอ่านให้ฟังใหม่ข้อใดกล่าวถึงลักษณะของโลก ไม่ถูกต้อง ช้อยที่หนึ่งมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ช้อยที่สองไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ช้อยที่สามมีขนาดเท่ากับดวงจันทร์ ข้อที่ห้า วันขึ้นสิบห้าค่ำ รูป ทรงของดวงจันทร์มีลักษณะตามข้อใด นะ คืนวันเพ็ญ คืนวันเพ็ญ นะวันขึ้นสิบห้าค่ำ คืนวันเพ็ญ ขึ้นสิบห้าค่ำรูป ทรงของดวงจันทร์มีลักษณะตามข้อใดก็จะมีแสงสว่างสวย นะขึ้นสิบห้าค่ำ ดู ช้อยที่หนึ่ง จันทร์เต็มดวงเลย ส่องแสงสว่าง ช้อยที่สอง จันทร์ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแสง ครึ่งหนึ่งมืด นะ ช้อยที่สามมืดหมดเลย ข้อไหนเอ่ยเนี่ยวันขึ้นสิบห้าค่ำ นะวันเพ็ญ ขึ้นสิบห้าค่ำ นี้เขาให้ตารางมาเขาบอกพิจารณาตารางใช้คำ ใช้ตอบคำถามข้อหกข้อเจ็ด นี้ก็ว่าวัตถุบนท้องฟ้า A แล้วก็ดวงอาทิตย์ ช่องนี้ก็บอกสังเกตได้ชัดเจนในเวลากลางวัน อันนี้ A ก็มีดวงอาทิตย์ก็ สังเกตเวลากลางวันเห็น ต่อมาช่องนี้ก็บอกสังเกตได้ชัดเจนในเวลากลางคืน มี A เท่านั้นที่สังเกตได้ในเวลากลางคืน ดวงอาทิตย์ไม่มี ลักษณะรูปทรง A ก็มีก้อนสีขาว นะ คล้ายสำลี แล้วก็ดวงอาทิตย์ เป็นลักษณะรูปทรงก็ทรงกลม ก็ถามว่าข้อหก A คือข้อใด A คือข้อใด A ตัวเนี้ย เขาหมายถึงอะไรหนึ่งช้อยที่หนึ่งดาว ช้อยที่สองเมฆช้อยที่สามดวงอาทิตย์ เอามาดูตรงนี้ ลักษณะรูปทรง ลักษณะรูปทรงนะ นะ อ่า เป็นก้อนสีขาวคล้ายสำลีคืออะไร A เนี่ยคืออะไรคือข้อใด หนึ่งช้อยหนึ่งดาวช้อยที่สองเมฆช้อยที่สามดวงอาทิตย์ อ่า ดูรูปทรงเอานักเรียนข้อที่เจ็ด ในแต่ละคืนวัตถุบนท้องฟ้าข้อใดจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน ข้อเจ็ดในแต่ละคืนวัตถุบนท้องฟ้าข้อใดจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน ช้อยที่หนึ่ง ดวงจันทร์ ช้อยที่สอง ดวงอาทิตย์ช้อยที่สามดาว นะแต่ละคืนวัตถุบนท้องฟ้าก็ได้จะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน ครับนักเรียน ช้อยที่หนึ่งดวงจันทร์ ช้อยที่สองดวงอาทิตย์ช้อยที่สามดาว เจ็ดผ่านไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าต่อไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ มาดูข้อที่แปด ข้อที่แปดเขาบอกว่า เพราะเหตุใด เวลากลางวัน จึงมองไม่เห็นดาว ข้อที่แปดเพราะเหตุใดเวลากลางวันจึงมองไม่เห็นดาวช้อยที่หนึ่งเวลากลางวันไม่มีดาวช้อยที่สองแสงจากดวงอาทิตย์สว่างกว่าจึงกลบแสงของดาว ช้อยที่สามเวลากลางวันมีก้อนเมฆมากจึงบดบังแสงของดาว นะ เพราะเหตุใดเวลากลางวันจึงมองไม่เห็นดาว นะครับนักเรียน ช้อยที่หนึ่งเวลากลางวันไม่มีดาวช้อยที่สองแสงจาก ดวงอาทิตย์สว่างกว่าจึงกลบแสงของดาวช้อยที่สามเวลากลางวันมีก้อนเมฆมากจึงบดบังแสงของดาว ข้อที่เก้า ข้อความใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับดวงจันทร์ ข้อความใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับดวงจันทร์ ช้อยที่หนึ่งมีแสงสว่างในตัวเอง ช้อยที่สองมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละคืน ช้อยที่สามมีขนาดใหญ่กว่าโลก และดวงอาทิตย์ อ้าวข้อไหนกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับดวงจันทร์ ครับ ข้อที่สิบข้อสุดท้าย ข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อใดกล่าวถูกต้อง หนึ่งช้อยที่หนึ่งคืน คืนเดือนดับจะมองเห็นดาวได้ชัด ช้อยที่สองวันขึ้นสิบห้าค่ำ จะมองไม่เห็นดวงจันทร์ ช้อยที่สามเวลากลางคืน จะมองเห็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาว ข้อใดกล่าวถูกต้อง ช้อยหนึ่งคืนเดือนดับจะมองเห็นดาวได้ชัดเจนได้ชัด ช้อยที่สองวันขึ้นสิบห้าค่ำ จะมองไม่เห็นดวงจันทร์ ช้อยที่สามเวลากลางคืนจะมองเห็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาว อย่าลืมนะนักเรียนเขาบอกข้อใดกล่าวถูกต้องนะ ต้องนะครับอ้าว ระบายให้ครบตรวจดูนะทุกสิบข้อว่าระบาย ครบไหม มันมี choice อยู่สาม choice แต่ละข้อให้เลือกเอา choice หนึ่ง choice ที่ถูกที่สุด แล้วก็ส่งมาละลายกลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ห้องป หนึ่งทับสองป หนึ่ง ทับ สามนะครับ นักเรียน นะสำหรับชั่วโมงนี้ ครูก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะรอ ไปดูในไลน์ที่นักเรียนส่งงานมานะครับ ให้คะแนน ครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ขอบใจนักเรียนที่ตั้งใจเรียนก็ขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะครับที่ได้ช่วยกำกับดูแล นะครับสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีครับ